ล้านนา อาณาจักรที่รุ่งเรืองด้วยอารยธรรมอันทรงคุณค่าและงดงาม แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมา 700 กว่าปีแล้ว แต่ร่องรอยแห่งอารยธรรมยังคงตราตรึงอยู่มิรู้คลาย สารคดีชุด เสน่ห์อาหารพื้นบ้าน มหัศจรรย์แห่งภูมิปัญญาล้านนา จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวัฒนธรรมอาหาร ที่ยังอยู่คู่ผืนแผ่นดินล้านนา ผ่านวิถีชีวิตอันเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ ผ่านตำรับอาหารประจำถิ่นที่ยังคงไว้ซึ่งคุณค่าและมีมนต์เสน่ห์มิรู้คลาย
เชียงราย จังหวัดที่อยู่เหนือสุดแดนสยาม ที่แห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นเมืองที่มีความหลากหลายอยู่รวมกันอย่างลงตัว ทางวัฒนธรรม ประเพณี สถาปัตยกรรม ศิลปกรรม ตลอดจนธรรมชาติที่งดงาม ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง และอุณหภูมิต่ำในช่วงฤดูหนาว ทำให้มีพืชและผักในธรรมชาติจำนวนมาก ผักที่สามารถพบเห็นได้ง่ายในท้องถิ่น และคนนิยมนำมาทำเป็นอาหารคือผักปัง ผักปังเป็นผักที่ขึ้นได้ง่ายในพื้นที่ชุ่มชื้น โดยเฉพาะพื้นที่เกษตรในภาคเหนือ จึงทำให้คนล้านนานิยมนำมาประกอบอาหาร หนึ่งในเมนูจากผักปังคือเจียวผักปัง คำว่าเจียวในภาษาล้านนาเป็นวิธีทำอาหารวิธีหนึ่ง เช่นเดียวกับคำว่าแกง ส่วนผักปังหมายถึงผักปลังนั่นเอง วัตถุดิบในการทำได้แก่ ผักปัง เครื่องแกงประกอบด้วยพริกชี้ฟ้า กระเทียม เกลือ กะปิ ปลาร้า มะเขือเทศ หรือมะนาว วิธีทำเริ่มจากการเตรียมเครื่องแกง โดยโขลกพริกชี้ฟ้า กระเทียม เกลือ กะปิ และปลาร้าเข้าด้วยกัน จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงในหม้อ ตั้งไฟจนน้ำเดือด ใส่เครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไป เพิ่มรสเปรี้ยวด้วยการใส่มะเขือเทศลงไป หรืออาจใช้มะนาวแทนก็ได้ บางแห่งอาจใช้แหนมซึ่งมีรสเปรี้ยวใส่เพิ่มลงไปก็ได้
ครับสำหรับเจียวผักปังนะครับหรือแกงผักปังนะครับสรรพคุณและคุณค่าทางโภชนาการ ตัวชาวบ้านนะครับเวลาเขาเอาผักปังมาทำเขาจะเอาตรงยอดมาทำนะครับซึ่งยอดเนี่ยเมื่อผ่านกระบวนการความร้อนเนี่ยครับมันก็จะให้สารเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ช่วยบำรุงสายตาครับ ตัวลำต้นและใบของผักปังนะครับจะมีสารที่เป็นสารหล่อลื่นนะครับเป็นสารเมืองซึ่งสารตัวนี้จะไปช่วยในการเคลือบกระเพาะอาหารแล้วก็ทำให้เราไม่เป็นแผลในกระเพาะอาหารครับแล้วก็จะมีสารหล่อลื่นที่ช่วยหล่อลื่นลำไส้ซึ่งการหล่อลื่นลำไส้เนี่ยทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับป้องกันไม่ให้เราท้องผูก อีกทั้งยังมีการศึกษาพบว่าตัวผักปังนะครับมีสารบางอย่างนะครับที่ทำให้ ป้องกันการเสื่อมของไตหรือการทำลายของไตจากยาบางประเภทครับ
ครับน้องรู้จักจอผักปังของเจียงไฮ้ก่อครับ
อืมน้องบ่รู้จักอะเจ้า
รู้จักครับผม
ไม่รู้จักค่ะ
แล้วน้องคิดว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใดอะครับ
น่าจะคล้ายๆกับจอผักกาดหรือเปล่าค่ะแบบออกเปรี้ยวๆหน่อยๆอะค่ะ
รสชาติมันก็จะ เค็มหน่อยนะครับเนาะเปิดใส่กะปิอะไรครับ
น่าจะเหมือนผักกาดจอหรือเปล่าคะ
คนล้านนาโบราณเชื่อว่าผู้มีวิชาอาคมไม่ควรกินผักปัง เพราะจะทำให้อาคมเสื่อม แต่อย่างไรก็ดีการนำพืชผักในท้องถิ่นที่สามารถหาได้ง่าย มาปรุงอาหารรับประทาน นับว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์ และดีต่อสุขภาพ เหมาะกับการดำรงชีวิตที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกับธรรมชาติอย่างสมดุล หากได้มาเยือนดินแดนล้านนา แล้วได้รับประทานอาหารประจำถิ่น จะทำให้เราได้เข้าใจและเข้าถึงความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและงดงาม